สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่บน Twitter บน iPhone นะฮะ ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาให้กับเจ้า Twitter นะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับสำหรับใครที่เปิด Twitter อยู่นะครับ ก็ให้กดปิด Twitter ไปก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับให้ไปหาเจ้า Setting นะครับ หรือการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปหนึ่งที เมื่อเข้ามาที่หน้าเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหาในส่วนของ General นะครับ หรือที่เป็นรูปฟันเฟือง จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดไปในส่วนของ Language and Region ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ iPhone Language ตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหาภาษาไทยครับผม แล้วก็กดไปที่ภาษาไทยได้เลยครับ จากนั้นกดไปที่ Change to Thai ครับผม วิธีการนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะทำให้ภาษาทั้งเครื่องของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ และก็ปิดหน้า Setting นี้ไปได้เลยครับผม จากนั้นเพื่อนๆก็เปิด Twitter ขึ้นมาเล่นได้เลยครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ภาษาก็จะถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ